สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับเราในช่อง Fire and Fishing ตกไปเรื่อย เราไปดูหมายที่ตกปลาวังกันครับ โอเคสวัสดีครับผมน้าสองจากช่อง Fire and Fishing ตกไปเรื่อยนะครับมาวันนี้มากับน้าเบนซ์นะครับ
เออสวัสดีครับผม
อ่าวันนี้เปลี่ยนหมายกันนะครับเราเข้ามาปลาวังนะเดี๋ยวเราดูเส้นทางการเข้า
เออ
อ่ะมาดูนะครับที่เส้นทางเข้าหมาย ไปแล้วเหมือนกันไปหาที่ตกนะน่าจะไปตกธรรมชาติไม่ได้ตกวัง
เออ
ครับแต่เราเนี่ยเราเข้าวังนะครับ
นี่น้ำมันน้ำทะเลดันใช่ไหม
วันนี้น้ำมันเกิดไง กะแล้วคุยกับน้าเบนแล้วว่า
โอ้ยปลาตีนดูดูปลาตีน <laughs> ปลาตีนออกมาบนถนน
ส่องส่องให้ดูไม่ทัน
<laughs> ปลาตีนออกมาบนถนนตัวเบลเลอเลย
<coughs> ไม่ใช่รองเท้าใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ปลาตีนนี่แหละเห็นเต็มๆเลย
<laughs> ครับกะคุยกับน้าเบนแล้วเดี๋ยวถ้าเข้าไปข้างในแล้วถ้ามันท่วมมากกว่านี้นะครับ เราก็ถอย ดูสภาพตอนนี้ดิ เหี้ยแล้ว ท้องรั่วด้วยลืมเลย ใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าจะทันนะ อ่ะนะครับมาถึงวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศกำลังดีนะครับมีพื้นที่ให้นั่งให้นอนได้อะไรได้นะครับ
ขึ้นด้วยวันนี้
เป็นที่กว้างๆเลยนะครับน้าเบนซ์เตรียมตัวแล้วครับ ผมเนี่ยน่าจะไม่ทันน้าเบนซ์เพราะว่าอุปกรณ์อะไรก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างเลยของน้าเบนซ์
โอ้ยเหมือนกันยังไม่ได้ทำเหมือนกัน
เดี๋ยวมาลุ้นดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาวัง กี่แต้มมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคไป ตัวใหญ่มาก แล้วแม่งกลืนตัวเบ็ดเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ชีวิตมึงจะรอดไหมเนี่ย
ก็ยังปลากินอีกนะ
อืม ต้องกลับมาอีกแล้ว
เรียบร้อย โอ้
ไอ้เหี้ย
ทางบาท
โอ้โอ้สัตว์ ล้ม โอ้ย
คอใหญ่อย่างนี้เสียกไม่กินกลัว ตายแล้ว
แม่งกุ้งหกหมดเลยชิบหาย
จะตกดีๆไม่ได้ตกไปกูนะ
เออ ชีวิต
จะนั่งดีๆไม่ค่อยจะได้นั่งหรอก
เออแม่ง
เป็นร้อย
อืม
ปลาอะไรอ่ะ
สลิดหิน ต้องยกแม่งอย่างนี้เลย
<laughs> ยกทิ้งแม่งข้างหลัง
เออ
อืมลูกอย่างนี้ อืม ลองดู
ไซส์ไล่เลียงเคียงกันหมดเลย
ฝูงนี้ไม่สวย
ตะกับเนี่ยตัวนี้ตะกับ เสร็จครับ
ฝูงนี้ไม่สวยไม่เอาอะไรเลย อย่างสุดอะบอกเลยอะเจอฝูงนี้เข้าไปอย่างสุดอะ
เอ้ย เนี่ยแล้วต้องเป็นตัวเตี้ยเลย แขนก็สั้น ลูกทีอะไรทีนั่งโอ้ย
ลำบากกูเหลือเกิน
เออ ร้อนนะ
เจอหลุมเด็กใช่ไหมล่ะ กินตั้งแต่ ยังไม่แตะหน้าดินนะพี่ก็คิดเอาแล้วกันนะ ซัดเลยเนี่ยโอ้ยทุ่นสวยขนาดนี้ไม่ซัด ตอนหน้านี่แวะซื้อกุ้งฝอยแล้วพี่นะ
อืม
กุ้งฝอยน้ำจืดอ่ะเกี่ยวง่ายที่ผายเลยไม่ต้องต้องตีอะไรมากมาย
ซื้อนี่
นี่ไงโอ้ยเต็มเต็มเลยพี่
ร้านตกปลา
โอ้โหเกี่ยวอย่างเงี้ยเกี่ยวโอ้โหตะกัดครับ นี่นี่นี่ เรียบร้อย ตัวรับเคราะห์ อ่าเนี่ยแกะไม่ออกอีกวะพี่ ก็ตกง่ายๆนะ โอ้ยนี้
ต้องบอกว่าผมมาตัวเตี้ย และนั่งแบบพื้นเนี่ย แขนแม่งก็สั้น พาหัวร้อนชิบหายเลย พอปลากัดขึ้นมาที มันไม่ทันมันไง ยกไม่ขึ้นอะสุดแขนน่ะ
รอบหน้าต้องมีคุณหลิวพันห้าแล้วนะ <laughs> กระบองนั้นอ่ะ
หวาย
ยืนตั้งไกลเลยอ่ะกระบองนั้นสบายเลยผมบอกเลย เออสวยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยกินขนาดนี้ไม่โดนก็ไม่ใช่แล้ว เห็นไหม โอ้โหไม่โดน
นี่ปลากินเบ็ดมันไม่อย่างนี้ ไม่ใช่ของนะเบนเกี่ยวข้างมั่งเกี่ยวกับตัว
เอาขาดอีกเอา ชีวิต
เอาขอคีบหน่อยขอคีบหน่อย
โอ้ย โอเลหรือนีเวียดีครับ
ขอเป็นนี่ไอ้อะไรนะไอ้ อะไรวะถ้าไอ้หน้าใหม่อ่ะ
ผมผูกเบ็ดไว้นี่ โยนเบ็ดไว้นี่ ที่เก็บมายัง
สลิดหิน ไซส์ไม่ใหญ่
แต่ตกมัน ขอบอก ใจนี่แหละตกมัน
กำลังทอดกินเลยครับไม่ต้องทำอะไรมากมาย
ลงแดดลงแดดก็สนุกจริงนะ หมดแล้วพี่ไม่ต้องมาจ้องหรอก
เขามันสไลด์เมื่อกี้
อืมไม่ทันหรอก คือสั้นๆก็คือไม่ทันหรอกไม่ต้องจ้องอะไรมากแล้ว ขนาดจ้องตาเขาไม่ขนาดนี้ยังไม่โดนเอา มันง่ายขนาดไหน ไวมากก็ปากเล็กด้วยพวกนั้น สุดจริง คือแบบทุ่นแตะปุ๊บผมพร้อมวัดเลย ขอแค่พลิกมาเนี่ยขอแค่พลิกโอ้โห ดอดไปทีนึงแม่งไม่โดน นี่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 โอ้ย โอ้พี่แม่งเอ้ย มันเลยอ่ะเมื่อกี้
กุ้งลุงแซมครับ กุ้งลุงแซม
มีด้วยเหรอ
นะ ไม่ไม่ไม่ใช่กุ้งลุงแซมใช่ไหม เฮ้ยไม่เอา
ลองตบครับ ทะลึ่ง
อย่ามายุ่ง
ง่าย ทะลึ่งง่าย ตรงนี้นั่นติ๊กเก็ตก็คืออมเข้าปากอะนะ ไวจริงๆนะโอ้ อันนี้หายอีก ทุ่นหักโอ้โห กำอะไรขนาดนี้เนี่ยพี่ วัดมันๆอยู่แท้ๆทุ่นหักนี่ดูดิ
เออ
อืม
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
เซ็งเด้ หักใส่เฉย อันนี้ก็ได้ ได้อยู่ โอ้อย่างเฟลอ่ะ นี่มันซัดดอกนี้ หักใส่เฉยเลย
เบนควักควักกุ้งมาใส่ให้ผมสักสี่ตัวสี่ห้าตัว
โอ้ยโอ้โห
โดนอีกแล้ว
เต็มมืออีกแล้ว เออนี่ขนาดว่าตายแล้วนะ อันนี้พี่อย่างนี้ดีกว่าแล้วว่าเออแจ่มกว่าเยอะใช่ไหม
เออ ใช่ เคลียร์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 
ไม่เคลียร์ไม่เอาเจ็บมากเลยวันนี้เจ็บมือทั้งวันเนี่ยเพราะปลาเนี่ย
เคลียร์
เจ็บทั้งวันเลย โอ้รอบหน้านี่ผมต้องซื้อคันพันห้าแล้วเนี่ย <laughs> ลองเล่นไกลๆดีลองแบบระยะไกลๆดู อันนี้น่าจะไม่จบ ดูตรง ได้อยู่ ได้อยู่ เล่น ขึ้นนิดหนึ่ง นั่นแหละมันตั้งก่อน โน่นนี่ รุ่นผม ตั้งอยู่โน่นเนี่ย อืม อือหือกินขนาดนี้เป็นไงวะ ตั้งขึ้นก่อนปึ๊บ อ้าวขนาดไม่มีเหยื่อนะเนี่ย เอากินตรงไหนวะ งง เดินเหมือนสลิดหินเขาให้ บันเทิงทั้งวันเลย อืม ไปไหนไม่ได้
เนี่ยมาซื้อข้าว นะครับถัดจากวังที่ตกปลาเมื่อกี้ ตรงนี้คันสองร้อยบาท ชื่อร้านอาหารครัวแม่อิ่มริมวัง นะครับถามพี่เขาแล้วว่าไอ้โป๊ะทุ่นตัวเนี้ยสาวออกไปได้นะครับ สาวออกไปถึงหลัก นะครับ เขาจะมีหลักเอาไว้ให้ ตรงนี้จะมีทั้งปลากระพงปลากระพงปลากุเลาปลาทรายอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยไหมพี่ปลาใหญ่ๆนี่มีอะไรบ้างครับ
ส่วนมากเป็นปลาพงอ่ะตัวใหญ่
ปลากระพงใช่ไหม
ตัวระดับห้าโลขึ้นน่ะ
สองร้อย นะครับค่าคันสองร้อย สั่งข้าวกินได้ด้วยแล้วก็ยังมีทุ่นนะครับทุ่นตัวเนี้ย ให้สาวออกไปนะครับจนถึงหลักที่เห็นอยู่นะครับสุดเชือกเนี่ย สาวออกไปได้ แหลมเลย นะครับคันสองร้อยบาทนะครับ มีอาหารให้กิน ชื่อร้านนะครับครัวแม่อิ่มริมวัง เปิดสิบโมงถึงสามทุ่มนะครับ เฮ้ย รอบหน้าต้องมาลองดู โอเค แล้วก็มีบรรยากาศดี มีเพลงให้ฟัง ครับ ตีได้หมดนะครับ เจ้าของบ่อพี่ก็การันตีนะว่าปลากระพงไซส์ห้าโล ก็น่าจะมันได้ได้เรื่องเหมือนกันนะครับ ตรงนี้น้ำลึกไหมพี่ ถึงหลักตรงนู้นน้ำมันลึกไหม ลึกกี่เมตรอะครับ
ประมาณสี่ห้าเมตร
สี่ห้าเมตรอืม โอเค แล้วก็ เดี๋ยวไปตัดลงคลิปวิดีโอก็ลองดูนะครับว่าใครชื่นชอบก็ ลองเข้ามาได้นะครับเส้นนี้ก็จะเป็นเส้น หมู่บ้านชาวประมง เข้ามา สะพานแดง นะครับหมายสะพานแดงมีห้องน้ำให้ด้วย นะครับ จ่ายตังค่าตกปลาบ้านทรงไทยนะครับ กินข้าวฝั่งนี้เป็นเจ้าของมาเปิดเองอะไรเอง นะครับมีห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยเลย นะครับโอเคเดี๋ยวไว้รอบหน้า ว่ากันครับ กลับมาถึงบ้านเสร็จนะครับก็ กุ้งนะครับวันนี้กุ้งคิดว่าจะเหลือเอ้ยคิดว่าจะไม่พอนะครับกลายเป็นว่ากุ้งเหลือ นะครับแปรรูปเลยนะครับ เป็นทอดมันกุ้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปลาเดี๋ยวรอทอดอีก ชุดหนึ่ง นะครับ เมียออกโอมา ทอดปลา
ครับ
ครับของน้าเบนก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับอีกคุดทอดมาเรียบร้อยแล้ว
นี่นี่ดูไข่ด้วย ที่ว่ามันอ้วนๆเนี่ย ดูดิ
มันไข่ใช่ไหมไม่ไม่
ไข่เออ
ไม่มีไอเจียวนะ
ไม่มีนี่ไข่ล้วนๆเลยเฮ้ย
โอเคไข่ล้วน
ตัวสวยเลย
ๆไซส์ใหญ่มาก
มี โอ้นี่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ค่าคันร้อยเดียวแต่ว่าคุ้มมากเลย
แล้วก็ได้มา เตรียมทำแกงส้มไม่ทันแกงส้มแกงป่าไม่ทัน
นี่ถ้าถ้าเอาชิงหลิวไปไปหยกอีคุดตั้งแต่ตอนเช้านะ วันนี้นี่ไม่ต่ำกว่าห้าหกตัวแน่
ใช่
มัวไป
เมื่อเย็นนี้เจอเจอน้าคนนั้นโอ้โหเห็นแล้วโอ้โหแป๊บเดียว
หยกแป๊บเดียวได้ตั้ง ห้าหกตัว
ใช่ ได้เยอะมาก
มาเอามากินเมื่อเย็นนี่แหละ ตอนเช้ามันยังไม่เท่าไหร่
แล้วก็
นี่ก็ไปได้ลูกหลงมาสามสี่ตัว
แล้วก็โอเคนะครับ ก็ผล ผลรวมปลารวมนะครับก็วันนี้ได้มาเป็นที่น่าพึงพอใจ ฝากไว้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่หมดพอดี นะครับ ลืมอุปกรณ์สายชาร์จไปกลับมาถึงบ้านก็รีบถ่าย นะครับ จังหวะถ่ายก็แบต ตัดเลย นะครับ ฝากช่อง Fire and Fishing ตกไปเรื่อยไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ ผลปลารวมนะปลาวังก็เป็นที่น่าพึงพอใจครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ